ต่อไปเรามาดู fear ข้อที่ 6 นะคะ นั่นก็คือ fear of the worst fear of the worst
The worst ก็คือหมายถึงที่มันต้องเลวร้ายไปกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะกลัวว่ามันจะเลวร้ายไปกว่าเดิม
กลัว ความเลวร้ายจะเกิดขึ้นกลัวสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้น
เออกว่าใช่
พอกลัวสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้น ก็เลยแบบกลัวไปหมดเลย เลยไม่รู้ไม่กล้าที่จะทำอะไร ไม่อยากที่จะทำอะไร
เออ
เพราะว่าคิดไปก่อนเลย คิดไปว่าหูยเดี๋ยวมันจะต้องมี ถ้าทำเราต้องมีคนนินทา ถ้าทำเราต้องมีคนต่อว่า ถ้าทำเราต้องมีคนดูถูก คือกลัวแต่เรื่องแย่ๆทั้งๆที่แบบมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลย
อืมอืม อย่า อัน ใช่ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตีตนไปก่อนไข้ที่เขาเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นความกลัวอันหนึ่งที่มาสกัดกั้นความสำเร็จเราเหมือนกันนะคะ เมื่อคุณไม่ลองคุณจะรู้ได้ยังไง
อืม
นี่เขาบอกว่าถึงได้บอกว่าหากคุณไม่มีจุดเริ่มต้นนะคะ มัวแต่ไปคิดสรุปแทนคนอื่นเขาอ่ะคุณไม่ได้มีความสามารถและเก่งไปทุกด้านที่จะไปสรุป
อืม
เรื่องไปก่อนล่วงหน้าได้ดังนั้น คุณต้องลงมือทำซึ่งปราศจากความหวาดระแวงหรือความกังวลว่าจะล้มเหลวดังนั้น เรื่องอย่างนี้ตัดออกจากพจนานุกรมของความสำเร็จคุณไปได้เลยค่ะ และคุณจะไปข้ามไปอยู่จุดหนึ่งซึ่งมันไม่มีคำว่าล้มเหลว
อืม เยี่ยม ต่อไปเรามาดูความกลัวข้อที่ 7 กันเลยนะคะ นั่นก็คือ fear of being hurt fear of being hurt
กลัวความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
<laughs> นะคะความเจ็บปวดมันก็เป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วพูดแล้วใช่ไหมว่ามนุษย์มีความเจ็บเป็นธรรมดา
อือหือ
เป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะเราไม่เจ็บวันนี้สิ่งนี้เราอาจจะเจ็บกับเรื่องอีกอันเรื่องนึงสิ่งนึงดังนั้นก็จงยอมรับและคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วจงคุ้นชินกับมันแล้วจะผ่านได้ง่ายแล้วก็เห็นเป็นเรื่องแบบตื่นเต้นนะคะเพราะว่าการที่เราจะปะทุออกจากที่ใดที่หนึ่งมันเขาเรียกว่า
ใช
break through ใช่ไหม
่ ถูกต้อง
ชีวิตก็เหมือนกันค่ะต้องผ่านความเจ็บปวดตรงนั้นมาก่อนแล้วคุณจะได้ชื่นชมและหอมหวานกับสิ่งใหม่ที่คุณยังไม่ได้เจอและคุณจำเป็นจะต้องเจอ
ค่ะ อืม อืม โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดู fear ข้อที่ 8 กันนะคะ ก็คือ fear of being judged fear of being judged
อย่าไปกลัวให้ใครมาคิดว่าเขาจะตัดสินเรา
อือหือ
ในมุมของเขามันเป็นเรื่องของเขาแต่ตัวเราเรารู้ว่าเราทำอะไรใครจะตัดสินยังไงเรื่องของเขาจงเป็นตัวของตัวคุณเองให้มากที่สุด
อือหือ ถูกต้องค่ะ มันห้ามกันไม่ได้
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าการที่คนมา judge เรามาตัดสินเรานะคะ เขาตัดสินเราจากสิ่งที่เขารู้
ประสบการณ์ของเขา
จากประสบการณ์ของเขา ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องไปกลัวค่ะ เพราะว่าคนที่กลัวเรื่องนี้นะ จะทำให้ไม่กล้าหยุด คือจะแบบไม่ทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่ลงมือทำแล้วก็ไม่ก้าวไปข้างหน้านั่นเอง
อืม
ก็ฉุดรั้งคุณไว้ให้อยู่กับที่ค่ะอ่ะ
อืม
ต่อไปเรามาดู fear ก็ข้อที่ 9 นะคะ นั่นก็คือ fear of not being good enough fear of not being good enough ค่ะ
เออ
คือมันเป็นแบบนี้ค่ะ คนที่กลัวว่าแบบ
อืม
กลัวว่าจะไม่ดีพอใช่ไหมทำอะไรออกไปแล้วมันจะไม่ดีหุยฉันมันไม่เก่ง
อืมอืม อืม
ฉันมันไม่ดีก็เลยไม่ทำ
อืมอืมอืมใช่อืม
เลยแบบไม่เอาหรอก จะทำได้ไง
คือมันเป็นเสียงก้องเสียงเล็กๆที่สะท้อนอยู่ในหูเราอะค่ะดังนั้นลบเสียงสะท้อนลบเสียงเล็กๆที่อยู่ในหู
อืมใช่ใช่ใช่จริงจริง
little voice อย่าได้แคร์ให้คุณรู้ว่า
อืม
คุณทำเนี่ยมันดีแค่ไหนคุณค่าอะไรแล้วทำแล้วมีความสุขกายสบายใจไม่ไปเดือดร้อนใครอันนี้ก็ดีที่สุดแล้วและดีพอด้วยที่คุณจะทำต่อ
อือฮึ ค่ะ ต่อไปนะคะ fear สุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ นั่นก็คือ fear of commitment fear of commitment ค่ะ
เรื่องอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในผู้ชายบ่อยๆนะ <laughs> ผู้ชายที่เวลาผู้หญิงกับผู้สาวน่ะ
<laughs> กลัว กลัวขาดอิสรภาพนะน้องหมาน่ารัก
<laughs> นี่จะเกิดขึ้นกับผู้ชายหนุ่ม <laughs> เกิดขึ้นกับชายหนุ่มบ่อยๆระวังนะคะหญิงสาวที่ออกเดทกับผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายเขาจะไม่ทำอะไรที่มันเป็น commitment
อืม
ไม่ต้องมีความผูกพันหรือว่าอะไรกดคบกันใหม่ๆยังไม่รู้ว่า นางสาวคนนี้อาจจะมามีอะไรมีปัญหาเบื้องหลังมาตามแกะคือยังไม่รู้จักกันดีพออย่างเงี้ย
อือฮึ
ผู้ชายส่วนมากที่เริ่มต้นในความสัมพันธ์เนี่ยจะกลัวข้อนี้มากหรือคือกลัว
อืม
commitment
ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือยกตัวอย่างเลยนะคะ สมมุติว่าคุณกำลังจะมีงาน เป็นงานที่ดีมาก เงินเดือนสูงมากเลยนะ แต่ไม่อยากเป็นคนที่รักอิสรภาพมากเกินไป
อืมอืม
ไม่อยากเข้างานประจำไม่อยากทำเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเล่นเกมไม่มีเวลานู่นนี่นั่น
อืมอืม
คุณเลยพลาดโอกาสดีๆไปนั่นเองค่ะใช่ไหม
อันนี้ก็น่าเสียดาย
อืม
ดังนั้นพวกเราต้องลองคิดดูว่าไอ้ commitment หรือคำมั่นสัญญาหรือพันธสัญญาที่คุณได้ให้กับใครไปเนี่ยบวกลบคูณหารให้ดีๆตัดสินใจให้เต็มเม็ดไปเลยลงให้เต็มตีนไปเลยค่ะถ้ามันไม่ได้คือไม่ได้คุณจะได้ไม่เหยียบเรือสองแคมเพราะว่าการเหยียบเรือสองแคมเนี่ยซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้จมน้ำตายอันนี้พวกเราหลายคนที่ไม่คิดจะตัดสินใจหรือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม อืม
commit กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเสียโอกาสพลาดโอกาสดีๆมาเยอะแล้วนักต่อนัก
ทั้งหมดนี้ก็คือ 10 ความกลัวทั้งหมดนะคะ ที่มันฉุดรั้งคุณเอาไว้ค่ะ ไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าค่ะ เราฝากไว้สำหรับเท่านี้เนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
ไปแล้วนะไปดูไปชมเมืองไปชมดอกไม้กันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ